สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้พี่มิวจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนคลาสเป็นอาชีพ Rebellion กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปจะต้องมี base level ที่ เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็มี job level ที่ เจ็ดสิบ ค่ะ แล้วก็อันดับต่อมานะคะ เราจะเป็นจะต้องใช้ skill point ให้หมดก่อนเลยนะคะ แล้วให้เรามาที่ล่างมอนะคะ ก็จากเมืองมอร็อกนะคะ ลงมาหนึ่ง warp นะคะ หลังจากที่เราอยู่ที่ล่างมอเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเดินมาทางขวานะคะ พอเราเดินมาถึงด้านขวาบนของล่างมอนะคะ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี ท่านนี้นะคะ Suspicious Man นะคะ ก็ให้เราเดินไปใกล้ๆ เอ็น พี ซี Suspicious Man นี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีข้อความอัตโนมัติโผล่ขึ้นมาค่ะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เหมือนจริงๆ ให้เราเลือกข้อที่หนึ่งนะคะ หนีไปก่อนดีกว่า แล้วเราจะถูกวาร์ปมาด้านล่างของแมปนี้นะคะ แล้วลำดับต่อไปนะคะ ให้เราวาร์ปไปที่เมืองอินบรอสนะคะ พอเรามาถึงเมือง เอ็นบรอส นะคะ ให้เรามายังด้านซ้ายล่างของแมป เอ็นบรอส นี้นะคะ ก็จะเจอ เอ็น พี ซี ท่านนี้นะคะ Tavern Engineer นะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี Tavern Engineer ได้เลยนะคะ ข้าไม่ใช่คนร้ายในประกาศจับหรอกนะ ช่วยพาข้าไปเจอคนที่ออกใบประกาศจับหน่อยสิ แล้วเราก็จะถูกวาร์ปมาด้านในนะคะ พอเราเข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี คูเบอร์ทินอฟ นะคะ ตอนนี้ข้ากำลังถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนร้ายในประกาศจับ จับตัวคนร้ายในประกาศจับได้แล้วหรอ แล้วเจ้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง ให้ข้าไปเป็นนักล่าฆ่าหัวแทนงั้นหรอ ข้อนี้นะคะ ให้เราเลือกข้อที่สองนะคะ นอกจากวิธีนี้ก็ไม่มีทางอื่นแล้วนี่ แล้วเราจะถูกวาร์ปมาด้านในค่ะ ให้เราคุยกับ เอลวิน คอนิก นะคะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ข้อนี้ให้เราเลือกข้อที่สองนะคะ ไม่พอใจแต่เลือกที่จะลงนาม แล้วเราก็จะถูกวาร์ปมาด้านในอีกรอบนึงค่ะ ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี เอลวินคอนิกนะคะ เข้าใจแล้ว แล้วเราก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นเซซิลนะคะ และให้เราเดินลงมาด้านล่างนะคะ พอเดินมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอแผงวงจร Furnace Controller นะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยนะคะ เลือกข้อที่สองนะคะ เริ่มทำ แล้วจะมีแผ่นเหล็กตกลงมานะคะ ให้เราเก็บแผ่นเหล็กนะคะ ให้เราเก็บแผ่นเหล็ก Iron Workpiece จำนวน ห้า ชิ้นนะคะ พอเราเก็บครบ ห้า ชิ้นเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเข้าวาร์ปตรงด้านนี้เลยนะคะ พอเราเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ให้เรามาที่เครื่องผลิตอาวุธตรงนี้ค่ะ ให้เราเริ่มคุยกับ Automatic Anvil นี้นะคะ พอเราได้แปลนปืนหรือว่า Tiny Frame มาเรียบร้อยนะคะ ก็เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี Elvin Conic นี้นะคะ แล้วเราจะถูกวาร์ปเข้ามาด้านในค่ะ ก็ให้เราคุยกับ Ivan Sidorenko นะคะ แล้วเขาจะให้เราไปกำจัด Monster Standard Issue Target จำนวน สิบ ตัวนะคะ วิธีสังเกตนะคะ ให้เรากำจัด Regular Standard Issue ตัวนี้นะคะ และให้เราห้ามตี Bad Standard Issue นี้นะคะ พอครบเรียบร้อยนะคะ ให้เราออกวาร์ปมาแล้วก็มาคุยกับอีวานซินโดเรนโกนะคะ แล้วเราก็จะถูกวาร์ปเข้ามายังห้องเปลี่ยนคลาสเป็น Rebel ค่ะ ก็เราเริ่มคุยกับอีวานซินโดเรนโกได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นอาชีพ Rebellion นะคะ แต่เรายังอยู่ในร่างของเซซิลอยู่นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปเปลี่ยนคลาสอาชีพ Rebellion นะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ